ช่วงนี้โควิดระบาดหนักเลย รอบๆวัดเนี่ยโดนไปหมดแล้ว เหลืออย่างเดียวยังไม่เข้ามาที่วัด ขอให้พวกเราระวังด้วย วันนี้คนมันน้อยหน่อย สายบิณฑบาตก็ ไม่มาเลยโควิด เป็นง่ายติดกันง่าย เมื่อคืน ที่ภูเก็ตเขาก็โทรมา บอกให้ช่วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการ ติดไวรัสโควิดเนี่ย ที่ปอดของเราเนี่ยมันจะ ถ้ามันลามมาถึงปอดแต่ว่าปอดเราชื้น พยายามทำลมหายใจเข้าออกเยอะๆอานาปา หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าออกให้ปอดมันร้อน พอปอดมันร้อนแล้วโควิดมันไม่เกาะ ไม่เกาะ ก็ที่ภูเก็ตนะจะให้เขาทำลมก็ติดต่อโทรคุยกัน บอกให้ทำลมแรงๆทำลมแรงๆ แกก็ทำลมแรงๆทำจนไอไอออกไอออกทำจนไออ่ะ หลักการของมันคือการไอนี่คือการขับ โควิดออกมาแล้วล่ะปอดนี่เริ่มแข็งแรง พอเราหายใจเข้าออกแรงๆเหมือนกับว่าไปบริหารปอดนั่นแหละ ร่างกายถ้ามีการบริหารตัวมันเองมันก็แข็งแรงล่ะ ปอดมันหายใจเข้าแรงขึ้นกว่าเดิม ออกซิเจนก็เข้ามากขึ้นกว่าเดิม หายใจออกอย่างแรงก็ปล่อยออกของ สกปรกมีโควิด เชื้อไวรัสก็ถูกขับออกมา ตอนที่มันถูกขับออกมานะมันก่อนที่มันจะหลุดเนี่ยมันจะไอออกมา พอมันหลุดออกมาจากปอดปั๊บ ปอดก็ขับมันออกมาทางจมูก ไอออกมาเลยนะ พอ ที่ภูเก็ตนั่นนะ คนป่วยนั่นก็ไอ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  แล้วก็ถามดูเป็นไงมั่งเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้หายใจโล่งขึ้นแล้ว ไม่เหนื่อยแล้วไม่เหนื่อยแล้วเอาอีก ไออีกไออีกนะ ก็ ตอนนี้ก็ที่ศีรษะเป็นไงมั่งปวดหัวอย่างแรงอยู่ก็ค่อยเบาลงมาแล้ว ก็ค่อยเบาหายคลายแล้วการปวดหัวก็คลายลง นั่นแหละเขาเรียกว่ารักษาด้วยอานาปานุสติ พระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวถึงอานาปานุสติว่าเป็นยารักษาโรค งั้นถ้าใครก็ทำไปเลยล่ะนะ พวกเรานี่ถึงยังไม่มีโควิดอยู่ก็ให้ทำเนี่ย ทำเดินก็ได้นั่งก็ได้ยืนก็ได้ ทำการงานอื่นแล้วก็หายใจของเราไปด้วย เพราะธรรมดานี่เราก็หายใจของเราอยู่แล้วล่ะ หายใจอยู่แล้ว ไอ้เจ้าลมหายใจเนี่ยมันก็เอามาชนะกิเลสตัณหาด้วย ชนะความทุกข์ของเราก็ได้ด้วยอานาปาเนี่ย บอกเลยเป็นยาหม้อใหญ่ ทั้งทุกข์กายและทุกข์ใจอานาปา จัดการได้หมด